น้องลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ในรายการพี่วูดดี้ว่าความฝันของเด็กๆ มันทรงพลังมาก อย่าคิดว่าการที่เรามีความฝันมันเป็นไปไม่ได้ ประโยคนี้ถูกทำให้เห็นภาพชัดเจนครับว่ามันทรงพลังมากขนาดไหน จากภาพรางวัลในวัยเด็กของน้อง สู่เจ้าของรางวัล Best K-pop บนเวที MTV Music Video Award ที่ลิซ่าได้ในวันนี้ และเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รางวัลนี้ ถ้าถามว่าความสำเร็จของลิซ่าเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้เธอเดินทางมาได้ไกลถึงขนาดนี้ แน่นอนครับคำตอบมันคงมีหลายองค์ประกอบเหลือเกิน ที่เราไม่สามารถวิเคราะห์ออกมาได้อย่างละเอียด แต่ถ้าถามว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในจุดแรกที่ทำให้เธอเดินมาถึงจุดที่แสนไกลนี้ ผมคิดว่าเราคงช่วยกันหาคำตอบนั้นได้ ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์หนึ่งครับที่ลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร Elle ในปี 2020 ว่า ฉันฝันว่าอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็ก บางคนบอกว่าไม่สามารถเป็นจริงได้ และเห็นว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่เราทุกคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้ มันไม่ได้สำคัญว่าใครจะพูดยังไง ถ้าเรามีสิ่งที่อยากทำ อย่ามัวไปสนใจสายตาของคนอื่น เชื่อมั่นในตัวเองและก้าวต่อไป ถ้าหากผลลัพธ์ออกมาดีก็ดีไป แต่ถ้าหากไม่บรรลุผลสำเร็จในสิ่งที่ทำ นั่นก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราทำนั้นเสียเปล่า เพราะยังไงมันก็ดีกว่าการที่เรามานั่งเสียดายภายหลังว่า ถ้าตอนนั้นฉันทำจะเป็นยังไงนะ พี่นี้หน่อยครับ พี่ชายที่ผมเคารพ และเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ คนหนึ่งเคยเขียนเรื่องราวของลิซ่าไว้ในหนังสือ The Believer ของเขาว่า ความสำเร็จของลิซ่าและ Blackpink มันไม่ใช่เพราะว่าพวกเธอเต้นเก่ง พวกเธอร้องเพลงได้ดี แต่เพราะเขาซื่อสัตย์ต่อความฝันของเขาได้ตลอดเวลาในทุกๆวัน ซื่อสัตย์ในที่นี้คือซื่อสัตย์ในหน้าที่ ซื่อสัตย์ในการทำงาน ซื่อสัตย์ในความพยายาม และยิ้มสู้แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด กลับมาที่คำถามของเราครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในจุดแรกที่ทำให้ลิซ่ามาถึงจุดที่แสนไกลนี้สำหรับผมมันคือการมีไฟของความฝันที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา นั่นคงจะเป็นความหมายของคำกล่าวที่ลิซ่าบอกว่า ความฝันของเด็กๆ มันทรงพลังมาก ที่มันทรงพลังเพราะแม้ว่ามันจะต้องเหนื่อย แม้ว่ามันจะต้องโดดเดี่ยว แม้จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหา แม้จะต้องอยู่บนหน้าผาของบททดสอบ ไฟของความฝันนั้นก็ไม่เคยมอดดับลง แต่กลับถูกเติมเชื้อเพลิงจากสิ่งที่เรียกว่า การกระทำการทำงานหนักลงไปอยู่ตลอดเวลา
Lisa! Lisa!